ก็ทำไมคิดว่าการอ่านถึงมีความสำคัญมากในการที่เราแบบจะใช้ชีวิต
ครับเอ่อการอ่านมีความสำคัญเพราะว่าการอ่านก็คือการเรียนรู้ การเรียนรู้จากผู้อื่น นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่อ่านเนี่ยก็เราก็ อาจจะได้จากประสบการณ์ของตัวเราเองในระดับหนึ่ง นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าถ้าทุกคนในห้องนี้ซึ่งสมมติทุกคนเขียนหนังสือ เล่าประวัติของทุกคนมาหรือว่าสิ่งที่ทุกคนพบเจอมาแล้วผมอ่านหนังสือ ของทุกคนผมก็จะได้ความรู้ได้ประสบการณ์ของคนยี่สิบคน เช่นเดียวกันครับถ้าสมมติว่ารวมถึงประวัติหรือหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จ นะครับหนังสือของคนเหล่านั้นเนี่ยถ้าเราอ่านเราก็จะได้เรียนรู้สิ่งที่เขาได้พบเจอมาไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านไม่ดีก็แล้วแต่เราก็ได้เรียนรู้ ได้เรียนรู้ด้านไม่ดีเพื่อป้องกันในอนาคต เราก็จะได้ไม่พบเจอสิ่งไม่ดี ได้เรียนรู้สิ่งดีๆเพื่อที่เราจะได้พยายามทำในสิ่งดีๆแล้วก็ได้พบเจอความสุข นะครับหนังสือก็เหมือนประสบการณ์ชีวิตที่เราสามารถ เรียนรู้หรือ ท่องเที่ยวได้ผ่านตัวหนังสือแล้วเราก็สามารถเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้จากการอ่านหนังสือ แล้วก็แน่นอนรวมถึงธรรมะ นั่นก็คือพระไตรปิฎกซึ่งถ้าไม่มีการอ่านเกิดขึ้นผมก็คงไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าและแน่นอนว่ารวมถึงทุกอย่างในชีวิตของเราทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็ การอ่านก็เป็นรากฐานที่สำคัญที่ทำให้เรามีความรู้แล้วก็มีทักษะจนถึงทุกวันนี้
ก็คือสรุปว่าเราก็อย่าใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทด้วยการอย่าบอกว่าตัวเองไม่รู้ด้วยการว่าต้องศึกษาแล้วก็หาความรู้จากการอ่านหนังสือของนักพบหาให้มากขึ้นด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
ครับก็
อย่างนั้นด้วยใช่ไหม